สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับ 3 หลักการแห่งพลังเพื่อสร้างความสำเร็จนะครับ แบ่งปันโดยผมคมสัน แดนกาไสยนะครับ หลักการแห่งพลังหลักการที่1นะครับ วางตำแหน่งตัวเองเพื่อความมั่งคั่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและอำนวยต่อความสำเร็จนะครับ ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคม แห่งการเรียนรู้ ใน community ของกลุ่มคนที่ พัฒนาตัวเองนะครับ ส่วนหลักการแห่งพลังหลักการที่2นะครับท่านต้องมีทัศนคติของผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะความสำเร็จนั้น เป็นทักษะที่สามารถเรียนรู้ได้นะครับ มันก็คือการมี ทัศนคติมี mindset ที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าคนที่เขาทำได้ดีกว่าเราในเรื่องต่างๆนะครับ ที่เขาทำได้ดีกว่านั้นเป็นเพราะว่าเขารู้บางอย่างที่ เราไม่รู้นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็ทำบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้ทำมากเท่ากับเขานะครับ เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้ การลงมือทำจึง เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะประสบความสำเร็จใน เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนหลักการแห่งพลังหลักการที่3นะครับ ท่านต้องมีความคิดที่มั่งคั่งนะครับ เมื่อเราทุกวันนี้ก็ทำงานหนักอยู่แล้วนะครับ ควรต้องทำให้มัน มั่งคั่งร่ำรวยไปเลยนะครับ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ในการที่จะ สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วนะครับ รวยเร็วเป็นไปได้และเป็นไปได้สำหรับเรานี่คือการ ต้องสื่อสารกับตัวเองแบบนี้นะครับ ท่านต้องเชื่อแล้วก็ ว่ามันมีความเป็นไปได้ เพราะโลกยุคปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนำมาซึ่งโอกาสที่รวดเร็วนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยในยุคปัจจุบันนี้เกิดขึ้นมามากมายนะครับ และ อีกอย่างที่สำคัญนะครับ ในการที่จะ ทำให้ท่านประสบความสำเร็จและก็มั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วนั้น ท่านต้องใช้พลังทวีหรือว่าคานงัดนะครับ ถ้าท่านไม่ใช้เครื่องมือเหล่านี้ ไม่ใช้สิ่งเหล่านี้ในการช่วยให้ท่านทำงานนะครับ ท่านก็ กำลังทำงานที่หนักเกินไป แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่น้อยนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้ พลังทวีทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เครื่องมือซอฟต์แวร์ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ แพลตฟอร์มทางโซเชียลมีเดียเป็นต้นนะครับ ส่วนในวิดีโอต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมแบ่งปัน เรื่อง 3 หลักการแห่งพลังเพื่อสร้างความสำเร็จนะครับ เรามาสรุปกันอีก นิดนึงนะครับว่าทั้ง 3 หลักการนั้นมีอะไรบ้างนะครับ หลักการที่ 1 ก็คือวางตำแหน่งตัวเองเพื่อความมั่งคั่งนะครับ เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ อำนวยต่อการสร้างความสำเร็จนะครับ ส่วนหลักการที่ 2 ต้องมี ทัศนคติของผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือพัฒนาวิธีคิดพัฒนา mindset นั่นเอง ส่วนหลักการที่ 3 นะครับ ก็มีความคิดที่มั่งคั่งนะครับ ต้องเชื่อว่าการ ที่จะเปลี่ยนชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างรวดเร็วนั้นในยุคปัจจุบันนั้นเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ ต้องคิดว่ามันเป็นไปได้สำหรับท่านนะครับ ถ้าข้อมูลที่ผมแบ่งปันในวันนี้นะครับ เป็นประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่าท่านสามารถที่จะแบ่งปันสู่สายตาคนจำนวนมากได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ